เป็นการเตรียมตัวเรื่องความสามารถแข่งขันของประเทศนะครับ เพื่อเตรียมไว้สำหรับปีหน้า ฉะนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของ ไอ เอ็ม ดี เนี่ยมาในงาน แล้วก็มีวิทยากรของเราอยู่ในนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่ย้ำเมื่อเช้านี้ก็คือว่าเราขอบคุณทาง ไอ เอ็ม ดี นะ แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่การทำงานหนักที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราได้รับการขยับอันดับที่ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่ผมให้ข้อคิดเมื่อเช้านี้ก็คือว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย ไอ้ agenda ของการสร้างความสามารถแข่งขันเนี่ยมันเป็น national agenda มันต้อง serve จุดประสงค์ของเราในการพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ไป serve เพื่อว่าทำตามสิ่งที่ฝรั่งต้องการอย่างเดียวนะครับ เราต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นจุดแข็งของเราจุดอ่อนของเรา เราควรจะเดินเส้นทางไหนที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้ในระยะยาวข้างหน้า แล้วเราก็สื่อความสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้ต่างประเทศรู้ว่าเราทำ judgment ในการตัดสินเนี่ยอยู่ที่เขานะครับ เพราะว่ามิติที่เขาใช้วัดเนี่ยมันมีอยู่แค่นั้นอ่ะ ซึ่งมันน้อยเกินไปสำหรับเมืองไทยนะครับ ฉะนั้นหนึ่งเป็น national agenda เพื่อ serve การพัฒนาของเรา ข้อสองเนี่ยผมก็บอกเขาว่าเราไม่ได้แข่งขันกับคนอื่นนะ จริงอยู่เขาเอาเราไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น แต่จริงๆแล้วเราแข่งขันกับตัวเราเองนะครับ ว่าเราต้องเดินเส้นทางไหน อัปเกรดมันยังไง เพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยทุกประเทศไปเดินตามเส้นทางที่ฝรั่งกำหนดไว้หมด แต่ว่าทุกคนมันไม่ได้มีข้อจำกัดเหมือนกัน มีทิศทางที่มันแตกต่างกัน แล้วทุกคนวิ่งตามมาตรวัดอันเดียวกันนี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกของโลกนะ ฉะนั้นเราแข่งกับตัวเราเองทำให้ดีที่สุด แล้วข้อที่สามก็คือว่า หัวข้อเขาตั้งขึ้นมาคือ orchestrate คือพูดง่ายๆก็คือการบรรเลงเพลงอะต้องบรรเลงไปด้วยกัน ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ฉะนั้นเราก็ขอบคุณเขาเราเรามองว่าสิ่งที่ผมลืมพูดเมื่อเช้านี้แต่อยู่ในใจผมอยู่แล้ว เราอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปีนี้ ปีหน้าเราจะต้องพยายามให้ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ให้มันอยู่ในระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ให้ได้ แล้วเราเชื่อว่าหลายตัวเราทำได้ เช่นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย เรามาแน่ ในเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีมันดีกว่าเดิมแน่ ถ้ามันยังไม่ดีกว่าเดิมเนี่ยต้องเล่นงานฝรั่งละ แสดงว่าการหาข้อมูลของเขาผิดพลาดละ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เราบอกเขาก็คือว่าในการที่เขาใช้วิธีสำรวจเนี่ย สิ่งที่เขาสำรวจไม่ควรมีแค่การแจกไอ้ไอ้แบบสอบถามกับ hard data เขาต้องมาพูดกับ key person ในแต่ละเรื่องที่เขาทำจะได้รู้ว่าทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยทำอะไรอยู่ มานั่งนับว่ามีถนนเพิ่มกี่สาย มีโรงเรียนเพิ่มกี่โรงเรียนนะฮะ hard data อย่างเงี้ยมันมันมันดูง่ายอ่ะ แต่มันไม่ใช่ตัวสะท้อนเลย ไอ เอ็ม ดี คราวที่แล้วเนี่ยเราไหวตัวทัน ให้มาพูดกับ Key Person สามสี่ คนแล้วก็พบนายกเนี่ย ทันทีเลยความเห็นต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปเลย นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ฝากทาง ที เอ็ม เอ กับฝากทาง ไอ เอ็ม ดี เขาไว้ แล้วก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยเราควรจะ วิ่งขึ้นไปให้ดีกว่านี้ได้ นะครับ สิ่งที่พูดเมื่อเช้านี้เนี่ยที่ผมบอกก็คือว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เวลาเราจะขับเคลื่อนความสามารถการแข่งขันเนี่ยเราต้องมองสี่มิติ มิติที่หนึ่งก็คือมิติของการวางตำแหน่งในเชิงของ geopolitics ยุทธศาสตร์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ประเทศที่คนจะสนใจมาลงทุนมองว่าเราแข่งขันได้เนี่ย คุณต้องสร้างตัวเองเนี่ยให้เป็นที่ ที่คนอื่นเขาสนใจ สิงคโปร์ประเทศเล็กนิดเดียวเนี่ยทุกคนสนใจหมด เพราะว่าเขาสามารถ create issue บางอย่าง ทำให้เขาเป็นประเทศที่โดดเด่นมากในบางเรื่อง นอกเหนือจากความสามารถในการพัฒนาประเทศของเขาอะนะ ฉะนั้น geopolitics ขณะนี้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยกำลังทำได้ดีเพียงพอ กำลังสร้าง balancing กับประเทศยักษ์ใหญ่ในเอเชีย ความเจริญกำลังเข้ามาสู่ที่เอเชีย ถ้าเราสามารถเดินเส้นอย่างนี้เนี่ยจนกระทั่งทุกคนมองเห็นว่าเราเป็น gateway ที่แท้จริงของอาเซียน ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ข้อที่สองก็คือเรื่องของ National Development Strategy ก็คือ ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศของเราเอง อันนี้คงไม่ต้องพูดซ้ำแล้วนะครับ ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย เราพยายามทำเอาในจุดที่เรียกว่าหนึ่งเราปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของเรา ลดความเหลื่อมล้ำ ยกความสามารถแข่งขันของอุตสาหกรรมบริการ สร้างอุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคต ใช้ระบบคลัสเตอร์ในการสร้างนวัตกรรม สร้างสตาร์ทอัพขึ้นมา และต่อไปเราก็จะ work ไปลงไปที่เรื่องของการพัฒนาแรงงาน พัฒนาบุคลากร สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องมองให้ครบวงจรทั้งเกษตรอุตสาหกรรมและบริการ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มาดูถึงไอ้ตัวการลงทุน เราลงทุนใน physical infrastructure ลงทุนในดิจิทัล ลงทุนในพื้นฐานสำหรับอนาคตในเชิงของ ไอ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องให้ทาง ไอ เอ็ม ดี ได้เห็นว่า เราทำอะไร แผนงานเราคืออะไร ไม่ใช่ให้เขามานั่งเก็บข้อมูลจากใครก็ไม่รู้ ฉะนั้นการสื่อความเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทีเดียว ข้อที่สามก็คือในเรื่องของมิติแห่งการ operate ละ นี่คือ operation มันหมายถึงภาครัฐ ภาคเอกชน กฎระเบียบต่างๆที่มีอยู่ ภาครัฐนี่ก็ตั้งแต่เรื่องของสถาบันทางการเมือง สถาบันทางเศรษฐกิจ สถาบันทางกฎหมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามีการขับเคลื่อนมาโดยตลอด เรื่องของ governance ของรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งซึ่ง เราได้คะแนนเพิ่มขึ้น government efficiency เนี่ย เมื่อปีที่แล้วดีมาก ปีนี้เราก็ขับเคลื่อนต่อไป กระทรวงการคลังและอีกหลายกระทรวงเนี่ยมาออกสิ่งต่างๆ ออกมาพรบที่ออกมาการแก้ไขกฎหมายที่ออกมาเนี่ย มันเป็นตัวที่เราต้องสื่อความให้ฝรั่งรู้ว่าเราทำในสิ่งเหล่านี้นะ กฎหมายในเรื่องการป้องกันการฉ้อราษฎร์บังหลวง กฎหมายการเปิดเผยข้อมูลนะครับ เรื่องของการใช้ cost เรื่องของการมี integrity pact เรื่องของการออก e-government เรื่องของการออกไปรูปภาษีอากรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต เราทำขึ้นมาแล้ว เอกชน ปีที่แล้วคะแนนตก ปีนี้เขาต้องตื่นตัวพัฒนาตัวเองไม่งั้นโลกมันไปสู่อีกจุดหนึ่งซึ่ง ไอ ที base เทคโนโลยีมาแล้วเนี่ยคุณยังไม่สามารถมีเทคโนโลยีที่ดีพอได้เนี่ย productivity คุณก็สู้เขาไม่ได้ การเซิร์ฟลูกค้าซึ่ง demand สูงขึ้นตลอดเวลาเนี่ยคุณก็สู้เขาไม่ได้ แล้วคุณจะไปเรียกร้องความช่วยเหลือจากใคร ฉะนั้นเอกชนต้องตื่นตัว ปีหน้าหวังหวังอย่างยิ่งว่าคะแนนของ private sector efficiency ควรจะเพิ่มสูงขึ้น ส่วนเรื่องกฎระเบียบต่างๆนั้นเนี่ย ตอนนี้เรื่องของ easing doing business เนี่ยเราทำไปได้เยอะแล้ว ปีหน้าเรามั่นใจว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้น มิติสุดท้ายก็คือเรื่องของประชาสังคม ประเทศที่ขับเคลื่อนความสามารถแข่งขันได้ดีจริงๆเนี่ยคือประเทศที่มีประชาสังคมที่เข้มแข็ง คือรัฐเอกชนเนี่ยร่วมมือกันกับภาคประชาชน เรากำลังเริ่ม เรามีประชารัฐ สิ่งเหล่านี้ฝรั่งไม่เคยรู้ ต้องอธิบายให้เขารู้ และสี่มิตินี้เนี่ยคือสิ่งที่เมื่อเช้าผม send message across ไปถึงฝรั่ง ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ การดีลกับฝรั่งนั้นจะต้องไม่เกรงใจเขา เราต้องรู้ว่าเราทำอะไร แล้วให้เขาเข้าใจสิ่งเราทำ บางอย่างเขาต้องเปลี่ยนแปลง ท่านอธิบดีอุตส่าห์บินไปเจอกับ ดับเบิลยู อี เอฟ เพื่อไปชี้แจงว่าเราทำอะไร เพราะว่ามัวแต่นั่งรอให้เขามาเก็บข้อมูลเนี่ย มั่วบ้างถูกบ้างเปะปะบ้างแล้วก็มาเรตติ้งเราเนี่ยมันเรื่องอะไร ฉะนั้นท่านก็เดินทางไปเจอไปอธิบาย ฉะนั้นพูดง่ายคือว่าเราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ผลของมันที่จะออกมา ส่วนมาวันนี้เนี่ยผมก็ได้นัดนัดกับท่านอธิบดีกับท่านสุวิทย์ว่าวันนี้อยากจะเข้ามาเพื่อตามในเรื่องบางเรื่องซึ่งผมคิดว่ามีความสำคัญ คือเราก็รู้ว่าในเรื่องแรกเลยเรื่องของการส่งออก โลกมันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามที่สุดแล้วล่ะนะฮะ แต่สิ่งที่เราควรจะทำมากกว่านี้ก็คือว่าในการวางแผนในเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ตัวนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเร่งให้เกิดการค้าลงทุนพิเศษที่เกิดขึ้น มันยังเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์เชิงลึก เป็น partnership ในอนาคตข้างหน้า มันจะก่อคือเกิดผลในระยะยาวข้างหน้า ก็เรียนท่านว่าอย่างประเทศอย่างเช่น อินเดียนะครับ ต้องการจะไป พม่ากลุ่ม ซี อาร์ เอ็ม วี เนี่ยต้องการจะไปโดยเฉพาะยิ่งพม่ากับเวียดนาม แต่อย่างประเทศอย่างอินเดียเวลาเราจะไปเนี่ย เราก็ต้องการดูก่อนว่า เราจะไม่ใช้วิธีในการเจรจาการค้าแบบดั้งเดิมที่มานั่งหักภาษีกัน เราจะดูว่าอุตสาหกรรมไหนที่เขามีแล้วเราไม่มีเราต้องการจากเขา อะไรที่เขาทำให้เขาได้แล้วก็ต้องการอะไรมาแลกกัน ฉะนั้นการที่จะไปเพื่อเจรจาเนี่ยมันจะเป็นการเจรจาการค้าแบบ bilateral นะครับเพื่อสร้างอุตสาหกรรมที่เราต้องการให้เกิดขึ้น เช่นอินเดียเราต้องการไฮเทค เราต้องการดิจิทัล อย่างเวลาเราจะไปจีนสิ้นปีนี้นะครับ ผมก็จะขอให้ท่านสุวิทย์เนี่ยในระดับรัฐมนตรีช่วยเนี่ยพาคณะไปดูก่อนว่า ถ้าเรากับจีนเนี่ย เราจะเจรจาในอุตสาหกรรมด้านไหน และจะแลกกันได้ยังไงในเชิงของการลดภาษี อยากจะเชิญเข้ามาร่วมเจรจา เอฟ ที เอ กับเราแบบ bilateral ตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงเรื่องนี้ แต่เราพยายามปล่อยไอเดียว่าเราต้องการเจรจา เอฟ ที เอ bilateral กับจีน เฉพาะในอุตสาหกรรมที่เราคิดว่าสำคัญกับเรา และในอุตสาหกรรมที่เขาคิดว่าสำคัญสำหรับเขา อุตสาหกรรมที่ก่อแล้วเกิดเกิดผลร้ายหรือว่าเกิดความเสียหายกับทางเกษตรกร เราจะไม่เจรจา เอฟ ที เอ เรื่องนี้ เราจะคุยเรื่องอุตสาหกรรมที่เราต้องการ เช่นเราต้องการไฮเทค ต้องการดิจิทัล ต้องการอุตสาหกรรมใหม่ๆ เราเจรจากับเขา เนี่ยอย่างนี้คือการที่ให้ท่านสุวิทย์เนี่ยเดินทางไปพบกับเขาก่อนเพื่อวางรากฐานในสิ่งเหล่านี้ กับ ซี อาร์ เอ็ม วี พม่าเป็นประเทศแรกที่อยากจะไป เพราะอยากไปสานต่อตามที่นายกต้องการ ตัวนี้เนี่ยก็อยากให้มีทีมไป work ล่วงหน้า เพราะว่ากับ ซี อาร์ เอ็ม วี นั้นหลายอย่างเราควรจะให้ความช่วยเหลือเขา ไม่ใช่ว่าจะเอาได้จากเขา แต่เราต้องการไปแลกเปลี่ยนให้เขาก็ได้ประโยชน์มากนะครับ เพราะยิ่งเขาได้ประโยชน์มากเท่าไหร่ เขาเจริญมากเท่าไหร่ ผลประโยชน์นั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับเมืองไทย เพราะยังไงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเนี่ยเป็น gateway ของอาเซียนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คืออยากให้ทางท่านอธิบดีเนี่ยช่วยช่วยวางแผนงานว่าประเทศไหนที่จะเดินบ้างนะครับ แล้วก็คอยตามงานในส่วนที่เราเคยไปมาแล้ว ให้มันเกิดผลที่ชัดเจนนะครับ นั่นสิ่งแรก สิ่งที่สองเดี๋ยวนี้ความจำสั้นนะคุยกันเยอะแยะมาลืมแล้วเลยสองเรื่องของตลาดนะครับ ท่านนายกต้องการทำตลาดให้มากที่สุด ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขารับทำอยู่แล้วนะครับ ขณะนี้ก็มีความคืบหน้าสูงมากแล้วเดี๋ยวก็ท่านอธิบดีจะเล่าให้ฟังเอง แต่มีตลาดบางประเภทที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นมา เป็นตลาดซึ่งสามารถเชื่อมโยงต่อกับคลัสเตอร์ของสินค้าบางประเภท ชุมชนบางประเภท นะครับพูดง่ายๆคือว่าเรารู้ว่าชุมชนบางชุมชนมีชื่อเสียงในการผลิตสินค้าบางอย่าง เราต้องการสร้างตลาดพิเศษตรงนี้เป็นจุดเปิดให้เขา แล้วก็ derive กลับมาพัฒนาคลัสเตอร์ตรงนี้ เป็นทั้งแหล่งขายของ เป็นทั้งการพัฒนาชุมชน แล้วก็เป็นทั้งการเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชน ตรงนี้เนี่ยก็ได้ให้ท่านกับทางกรม การค้าภายในเนี่ยช่วยไปดูแล ในในสิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของกรมพัฒนาธุรกิจ กับกรม ทรัพย์สินทางปัญญา ตรงนี้ได้บอกเราไปแล้วว่าอันนี้เป็นสองกรมที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคต ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมี mass entrepreneur มีสตาร์ทอัพใหม่ๆเกิดขึ้น มันจึงมีบริษัทใหม่มากทีเดียวที่จดทะเบียนบริษัทขึ้นมา และต้องการช่วยเหลือในเชิงของการพัฒนา แล้วก็การจดลิขสิทธิ์ ฉะนั้นในลักษณะของกรมพัฒนาธุรกิจจะต้องเร่งให้มีการปฏิรูปภายในกรม บทบาทหน้าที่ในเชิงของการแค่จดทะเบียนการค้าในต่อจากนี้ไปเนี่ย คุณจะต้องมีหน่วยงานมีกำลังคนจากภายนอกที่มาช่วยในการที่พัฒนาให้เกิดธุรกิจเหล่านี้ควบคู่ไปกับกระทรวงอื่นๆที่เขากำลังทำอยู่ ในขณะเดียวกัน backlog ของที่ค้างค้างของ กรมสนธิสัญญาเนี่ย ทรัพย์สินปัญญาเนี่ยก็ต้องเร่งเคลียร์ แล้วก็จะได้เร่ง process ทำให้ต่างชาติเนี่ยมั่นใจในการ รักษาสิทธิทางปัญญาของเขาเนี่ยให้ได้ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นนโยบายสำคัญ ก็เรื่องงบประมาณไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับประเทศเลยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องหลักเรื่องหนึ่งที่ที่ ออกมาแล้วก็ ฝากกำชับเรื่องของการดูแลค่าครองชีพเนี่ยซึ่งนายกกำชับมาว่า ยังไงเสีย จะต้องไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพนะครับเรื่องสินค้าจำเป็น ต้องมีเพียงพอ การที่จู่ๆจะขยับราคาสูงเนี่ยไม่ให้ขยับแน่นอน นะครับ ขณะนี้ใครใครก็รู้ว่าสินค้าเกษตรเนี่ยราคาไม่ดี คนส่วนใหญ่มีรายได้ที่ค่อนข้างยากจน ฉะนั้นก็ต้องช่วยกัน นะครับเกื้อกูลกันไปก่อน นะครับตรงนี้ก็ทางกรมการค้าภายในก็ รับไป ที่เหลือท่านคุยกันหน่อยแล้วกันนะ